ดร.เสรี วงษ์มณฑานักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนและการตลาดโพสต์ข้อความใน Facebook ว่าเกินเยียวยาแล้วล่ะจะด่าจะว่าจะวิจารณ์จะแนะนำอะไรคงไม่ฟังเพราะกำลังเพลิดเพลินกับการอวยของ FC ที่โหมกระหน่ำทำกันแบบไม่ลืมหูลืมตาข้อมูลผิดๆถูกๆกลุ่มหนึ่งก็อวยจนอีกกลุ่มเอียนนี่หรือคนที่มีผู้ใหญ่บางคนบอกว่าเป็นคนสมัยใหม่เป็นกลางไม่เข้าข้างใครจะมาลดความขัดแย้งในประเทศตอนนี้สร้างความแตกแยกมากกว่าบางอย่างที่ทำมันเกินคำบรรยายไม่รู้จะวิจารณ์อะไรมันเป็นการกระทำที่ตลกขมขื่นเมื่อได้รู้ได้เห็นก็อดหัวเราะความบ้องไม่ได้แต่ก็ทราบว่าทำไปได้ยังไงคนเราถูกอวยแล้วเคลิ้มตามและทำอะไรที่ฝ่ายหนึ่งอวยไส้แตกแต่อีกฝ่ายเอียนมันจะสร้างความปรองดองได้อย่างไรตอนนี้คนมองการกระทำของเขาเป็นสองขั้วชัดเจนแล้วอวยอย่างเดียวยังไม่พอยังต่อว่าคนเก่ายังต่อว่ารัฐบาลเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่ตนอวยด้วยข้อความที่เป็นเท็จจะด้วยจงใจบิดเบือนหรือไม่รู้จริงก็ไม่ทราบได้